โรงเรียนรักเมืองไทยหกบ้านโตนงาช้าง เผียนประชาอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ตามนโยบายและจุดเน้นของนายอุทัยกาญจนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง อ่านออก เขียนได้ ลายมือสวยยกชั้น หนึ่งกลุ่มสาระ หนึ่งโครงงาน หนึ่งนวัตกรรมของครูและนักเรียน และนายสุชาตินวลเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนรักเมืองไทยหกบ้านโตนงาช้าง เผียนประชาอุปถัมภ์ ได้เน้นย้ำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว อย่างเป็นรูปธรรม ดิฉัน นางสาวซาร่าหมัดร่วม ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จึงได้สนองนโยบายดังกล่าว โดยจัดทำนวัตกรรม เจ็ด ขั้นตอนสอนอ่านเขียนเรียนสระขึ้น ตามรายละเอียดดังนี้
นวัตกรรมนี้เกิดขึ้นในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้การระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้สอนพบว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องการอ่านและการเขียน โดยเฉพาะการประสมสระ จึงคิดหาวิธีการสอนเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น นวัตกรรม เจ็ด ขั้นตอนสอนอ่านเขียนเรียนสระ เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการเรียนการสอนสระ เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยแต่ละสระใช้เวลาเรียน สอง คาบ ผ่านขั้นตอนการสอน เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดึงความสนใจ สอง ให้คีย์สำคัญ สาม หมั่นฝึกสะกดคำ สี่ ทำแบบฝึกหัด โดย สี่ ขั้นตอนแรกจะอยู่ในการสอนคาบที่หนึ่ง ห้า จับเนื้ออ่านเรื่อง หก เร่งเครื่องฝึกฝน เจ็ด สรุปปนผสมเกม สาม ขั้นตอนหลังจะอยู่ในการสอนคาบที่สอง ขั้นที่หนึ่ง ดึงความสนใจผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น นิทาน เพลงสระ เกม เพื่อกระตุ้นความสนใจ และฝึกให้นักเรียนสังเกตสระที่จะเรียน ขั้นที่สอง ให้คีย์สำคัญ นักเรียนจะได้ทำความรู้จักกับสระ ได้แก่รูปสระ เสียงสระ ขั้นที่สาม หมั่นฝึกสะกดคำ นักเรียนฝึกสะกดคำ และอ่านคำ ผ่านสื่อ PowerPoint ซึ่งคำที่ใช้ฝึกนั้นเป็นคำที่นำมาจากบัญชีคำพื้นฐาน และเพิ่มเติมคำศัพท์ที่น่าสนใจ โดยสื่อบน PowerPoint ครูออกแบบโดยใช้สีกำหนดพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด วรรณยุกต์ พร้อมมีภาพอธิบายเพิ่มเติม ขั้นที่สี่ ทำแบบฝึกหัด โดยใช้แบบฝึกหัดหนังสือหลักภาษาไทย ขั้นที่ห้า จับเนื้ออ่านเรื่อง ในขั้นนี้นักเรียนจะได้ทบทวนฝึกสะกดคำจากขั้นที่สามอีกครั้ง และเพิ่มเติมการอ่านเรื่องสั้น หรือประโยคสั้นๆ แล้วให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถาม เพื่อฝึกอ่านจับใจความ อ่านเอาเรื่อง ขั้นที่หก เร่งเครื่องฝึกฝน นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือหลักภาษาไทยอีกครั้ง ขั้นที่เจ็ด สรุปปนผสมเกม นักเรียนสรุปเนื้อหาและทดสอบความเข้าใจผ่านเกมต่างๆ ตัวอย่างการใช้นวัตกรรม
วันนี้นะคะครูมีนิทานจะเล่าให้ฟังมีชื่อเรื่องว่า ยักษ์ขี้กลัว นะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมียักษ์อยู่ตัวหนึ่ง เป็นยักษ์ที่ขี้กลัวมากเลยไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ก็เลย ประกาศตามหา องครักษ์เนี่ยมาอยู่ ข้างๆมาอยู่ดูแลนะคะเมื่อได้ยินข่าวว่ายักษ์ประกาศเนี่ยก็มีพี่น้องสองคนคือ พี่เอ และ น้องอะ อ่ะพี่อะไรเอ่ย
พี่เอ
พี่เอและน้องอะเนี่ยเป็นพี่น้องกันทั้งสอง อาสาจะมาดูแลยักษ์ยอโดยที่เจ้ายักษ์ยอเนี่ยบอกว่า จะต้องมาอยู่ข้างๆเท่านั้นโดยที่ให้ เอ นะคะพี่ เอ อยู่ข้างหน้าและให้น้องอะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างหลังอ่ะ เอ อยู่หน้าแล้วก็อะไรด้านหลัง อ่ะอยู่ด้านหลังส่วนใครอยู่ตรงกลางเลย
ยักษ์
เออยักษ์ยอนั่นเองนะคะเจ้ายักษ์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางสระอะไรเอ่ยสระนี้
เออ
สระเออนั่นเองนั่นเองคิดว่าสระเออเป็นสระเสียงสั้นหรือว่าเป็นสระเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นใช่ไหมคะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นสระเสียงสั้นบอก
เพราะมันยากมันมัน ลากไปไม่ได้แล้ว
เออครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราอยากรู้ว่าเป็นเสียงสั้นหรือว่าเสียงยาวจะต้องทำยังไง
ออกเสียง
ไหนลองออกเสียงเออหน่อย
เออ
มันลากต่อได้ไหม
ไม่ได้
มันลากต่อไม่ได้ใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นเสียง สั้นนั่นเองนะคะตำแหน่งที่วางเมื่อกี้นี่ครูให้ดูในนิทาน เจ้ายักษ์อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงกลาง
เจ้ายักษ์นะคะ เจ้ายักษ์เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมดังนั้นพยัญชนะต้นนะคะก็จะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง มีใครอ่านคำนี้ได้บ้าง
เยอะ
อ่านคำนี้ คำที่หนึ่ง
เยอะ
อ่าเยี่ยมมาก ย่อเออเยอะ เยอะนักเรียนคิดว่าแปลว่าอะไร
เยอะ
เออ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นในรูปเป็นยังไงคะ
เยอะ
คนเยอะมากใช่ไหมคะคำต่อไป
เลอะ
รอเออ เลอะ เลอะแปลว่าอะไรเอ่ย
เลอะก็คือว่าตัวเลอะ
กินเลอะตัว ตัวเลอะเทอะใช่ไหมคะ อ่ะอย่างเช่นในรูปนี้เด็กคนนี้มือเป็นยังไงคะ มือเลอะนะคะ พอเออเทอะ คำต่อไป พอรอเออ หลังจากที่อ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาฝึก อ่านเรื่องกันเป็นเรื่องราวของเจ้าลิงตัวหนึ่งไหนนักเรียนลอง สะกดนะคะคำไหนที่อ่านได้ลองสะกดก่อนคำไหนที่อ่านได้แล้วก็อ่านออกมาได้เลยคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ลิงลิงอะไรนะ อ่าลิงจ๋อ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยคำนี้ สระโอจอ จอม เลอะเลอะอะไร ได้ไหม
ลิงจ๋อ
อ่ากินนั่นเองกออีนอ
ลิงจ๋อกินกล้วย
กินอะไร
กินกล้วย
เอออันนี้เป็นพยัญชนะสระอวลิงจ๋อกินกล้วย
กล้วย
คำนี้
เยอะ
เยอะ
แยะ
เยอะแยะเยี่ยมมากอีกรอบหนึ่งลิงจ๋อ
ลิงจ๋อกินกล้วยเยอะแยะ
เห็นไหมกล้วยเป็นยังไงเลยเต็มเลยต่อไป เหมือนเดิมคราวนี้อ่านไปแล้วเมื่อกี้
ลิงจ๋อ กินกล้วยเลอะเทอะ
สุดยอดลิงจ๋อกินกล้วยเลอะเทอะ เราจะมีประโยคมาให้นะคะแล้วก็จะมีตัวเลือกให้นักเรียนตอบนะคะว่าจะตอบว่าอะไรดีไหนเราอ่านประโยคนี้สิ
พี่ พี่ใส่แว่นตา
อ๋อพี่ใส่แว่นตาข้อ A B หรือว่า C A อ่ะ
เอ นอ
รู้ได้ยังไง
นออานา
หอนออาหนา แล้วก็ตอเออเตอหนาไหมคะ
ตอ เอ นา
หนา
โต
เตอ อ๋อแล้วคำที่สองอ่านว่าอะไรเอ่ย
เลอะเทอะ
เลอะเทอะ ส่วนคำที่สาม
คือ
โอ้เคอะเขินดังนั้นข้อนี้พี่ใส่แว่นตาต้องตอบ
ข้อ เอ
ข้อ A นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าถูกไหม ถูกไหมเอ่ย
ถูก
ถูกต้อง
จากการใช้นวัตกรรมพบว่า เมื่อนักเรียนเรียนครบทุกสระแล้ว นักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนเพิ่มสูงขึ้น ทั้งการอ่านคำ อ่านประโยค เขียนคำ เขียนแต่งประโยค